มีคู่ผัวเมียหนึ่งคู่เข้ามาทำงานกับนายจ้างไทย แต่มีเหตุการณ์วันหนึ่งที่ไม่คาดคิด คือเกิดอุบัติเหตุทางด้านรถจักรยานยนต์ สวัสดีพี่น้องคนไทยและสบายดีพี่น้องคนลาวเนาะ มื้อนี้กลับมาพบมาพ้อกันคือเก่ากับช่องน้ำมนต์ channel มื้อนี้บ่าวยอดมีเรื่องราวจะมานำเสนอให้พ่อแม่พี่น้องได้รับชมและรับฟังกันเนาะ เป็นเรื่องราวของความมีน้ำใจของนายจ้างไทยเนาะกับลูกจ้างลาว ซึ่งลูกจ้างลาวเนาะคนนี้เข้ามาทำงานในประเทศไทยเนาะก็หลายปีแล้ว แต่พอกลับไปที่นี่ได้ไปแต่งงานเนาะอยู่ทางฝั่งลาว นำลูกเข้ามานำเนาะมาเฮ็ดงานสวนงานบ้านในเรือนเนาะในเรือนของเพิ่นก็มาตั้งแต่ปี สองพันสิบเอ็ด เนาะ สองพันสิบเอ็ด สองพันสิบสอง ประมาณนี้แหละเนาะ เข้ามาก็อยู่มาตลอดเนาะกับนายจ้างไทยผู้นี้รวมระยะเวลามาก็สิบสอง ปีเนาะ สิบสอง ปี จนลูกใหญ่ว่าซั่นนะก็เริ่มเป็นสาวแล้วกับมีปีปีนี้เนาะปีต้นต้นปีนี้แหละเนาะที่แบบว่ามีเหตุการณ์บ่คาดคิดเกิดขึ้นเนาะคือเพิ่นนะเกิดอุบัติเหตุเนาะรถจักรยานยนต์ของเพิ่นนะเนาะไปชนกับรถกระบะอยู่ทางฝั่งไทยอยู่ที่รังสิตเนาะแต่ก็จะบ่ขอบอกรายละเอียดแต่จะขอบอกแต่ความมีน้ำใจของนายจ้างไทยเพิ่นเนาะถือว่าได้เห็นเนาะการเกิดอุบัติเหตุครั้งนี้บ่ยอดก็ได้เห็นผ่านโทรศัพท์เนาะได้เห็นผ่านโทรศัพท์เพิ่นก็ได้ไปโรงพยาบาลเนาะอยู่โรงพยาบาลหรือว่าโรงหมอเอกชนแห่งหนึ่งเข้าไปก็นอนอยู่สองคืนเนาะแล้วก็สองมื้อเนาะหนึ่งคืนสองมื้อเนาะคือว่านอนอยู่หั่นก็เข้าห้องฉุกเฉินมายังเอ็กซเรย์สมองมายังต่างๆเนาะพอบาดนี้เนาะพอออกมาก็รวมค่าใช้จ่ายก็อยู่ที่ประมาณ สี่หมื่น หา สี่หมื่นห้าพัน บาทเนาะพอได้ฟังแล้วเพิ่นก็สุดเด้เพิ่นบ่ฮู้ว่าสิเอาเงินไสมาให้เนาะหรือว่าสิเอาเงินไสมาจ่ายเนาะนายจ้างเพิ่นก็ออกให้ก่อนก็แม่นอยู่ออกให้ก่อนแต่ว่าเพิ่นสิแบบว่าคิดว่าเออเฮาสิผ่อนจักเดือนจักปีแบบซี้เนาะเฮาก็คุยกันกับเพิ่นเนาะเพิ่นก็บ่ได้บ่ได้เว้าเด้แต่ว่าเพิ่นจ่ายไปแล้วเพิ่นก็บ่ได้เว้าว่าจะให้จ่ายแนวใดเนาะเพิ่นก็ยังบ่เข้าใจแล้วก็เป็นเรื่องเพิ่นก็ใช้ชีวิตปกติเนาะมาแล้วก็เอออาจจะไปหาหมอแน่เนาะแล้วก็ใช้ชีวิตปกติก็บ่ได้คิดหยังหลายเนาะเพิ่นก็คงว่าเดือนนี้เพิ่นก็จะหัก สองหมื่น สองหมื่น เนาะเพราะว่าเดือนหนึ่งก็เพิ่นได้อยู่ สองหมื่นสี่พัน สองคนเนาะคู่ผัวเมียเฮ็ดงานบ้านแน่เฮ็ดทุกอย่างในบ้านเนาะว่าซั่นซะเฮ็ดตัดแต่งต้นกิ่งไม้เฮ็ดงานบ้านงานสวนเนาะสองผัวเมียเพิ่นก็เฮ็ดไปเรื่อย แต่สิ่งที่บ่คาดคิดพี่น้อง สิ่งที่บ่คาดคิดคือความมีน้ำใจของนายจ้างไทยเนาะ หนึ่งเดือนผ่านไปว่าซั่นซะ หนึ่งเดือนผ่านไปก็เห็นความมีน้ำใจของนายจ้างไทย คือแบบว่าเพิ่นมาเว้าก็แรงงานลาวเพิ่นก็ซึ้งเนาะ ทั้งน้ำตาว่าเกิดกับโตเพิ่นนั่นนะ นายจ้างไทยบอกว่า เงินที่พี่ออกให้ค่ารักษาพยาบาล พี่ไม่คิดกับหนูนะ พี่ พี่ไม่คิดตังค์นะ คำนี้แหละพี่น้อง มันเฮ็ดให้บ่าวยอดเองเนาะ ก็เป็นญาติกันเนาะ ก็อยู่ฝั่งพี่ก็ เออ ก็ซึ้งแทนว่าเพิ่นมีนายจ้างดีๆแบบนี้เนาะ แล้วเพิ่นก็ขอบคุณเนาะ เพิ่นก็ขอบคุณเป็นอย่างสูงเนาะ กับนายจ้างผู้นี้ ซึ่งบ่าวยอดเองก็เป็นคนนอกเนาะ ก็ยังแบบว่าดีใจที่เห็นเพิ่นได้นายจ้างดีแบบนี้ แต่ก็บ่แม่นว่ามาแล้วจะได้แบบนี้เลยเด้ ทุกคนได้ก็บ่แม่นว่าจะได้นายจ้างดีแบบนี้ บ่าวยอดก็บ่ได้รับประกันเนาะ แต่สิ่งหนึ่งก็คือความอดทนความพยายามของเพิ่นเนาะ ที่เพิ่นอยู่กับนายจ้างมารวมระยะเวลา สิบสองถึงสิบสาม ปีเนาะ รวมระยะเวลามา มันบ่แปลกคือคนอยู่นำกันเนาะ หลายสิบปีจะแบบว่า มันจะมีความผูกพัน ความจริงใจเนาะ ซึ่งบ่าวยอดได้เห็นแล้วก็เป็นอีกสิ่งหนึ่งเนาะที่ประทับใจกับนายจ้างไทยเนาะ ถึงแม้นว่าอาจจะบ่เกิดกับบ่าวยอดเองเนาะ อาจจะบ่ได้เกิดขึ้นกับบ่าวยอดเอง แต่บ่าวยอดก็เห็นได้เห็นกับญาติพี่น้องของบ่าวยอดเนาะที่เกิดขึ้นลักษณะแบบนี้ บ่าวยอดก็เลยแบบว่าภูมิใจและก็ดีใจ เพราะว่าบ่าวยอดก็ทำงานในเมืองไทยเนาะ ถึงแม้อาจจะบ่ได้เฮ็ดและและและก็บ่ได้มีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นเนาะ และบ่มีไผอยากให้มันเกิดขึ้นเหตุการณ์ เหตุการณ์โตที่แบบว่าอุบัติเหตุเนาะ แต่ว่าเหตุการณ์ลักษณะมีนายจ้างมีน้ำใจเนี่ยทุกคนก็ปรารถนาเนาะ ปรารถนา ซึ่งบ่ยอดได้ฟังแล้วก็อืมเนาะ นี่แหละพี่น้องคือว่าความมีน้ำใจของนายจ้างไทยนะ ถ้าเฮาทำตัวดีเนาะ ประพฤติดี ทุกอย่างเนาะ สิ่งดีๆเหล่านี้มันก็จะตามมาเนาะ หนึ่ง บ่ บ่ บ่เกียจงานเนาะ ถ้านายจ้างใช้ไปทำสิ่งที่เฮาเฮ็ดได้เนาะ ทำไป เฮาก็ทำบ่ควรบ่นเนาะ ในหน้างานเนาะ ถ้าหากเฮาบ่น ถ้าหากเฮาขี้คร้าน ขี้เกียจเนาะ แน่นอนว่าสิ่งที่ตามมานั่นก็คือผลที่บ่ดีกับตัวเฮาหั้นล่ะเนาะ เฮาขี้เกียจ เฮาผัดอยากได้เงินพิเศษ เงินโบนัส เงินโอ เงินหยังต่างๆเนาะ สิ่งที่นายจ้างไทยให้นะ ถ้าเฮาเฮ็ดดีนะ อันนี้สำหรับในมุมมองของตัวบ่ยอดเองเนาะ ก็เป็นคนหนึ่งที่แบบว่าทำมาหากินในประเทศไทยเนาะ ถ้าหากเราทำดี เราเฮ็ดงานให้เหมาะสมกับเพิ่น แน่นอนเราต้องได้เนาะ สิ่งที่พิเศษเนาะ แต่ถ้าถามว่าเพิ่นบ่ให้นี่ก็บ่แม่นเรื่องผิดเนาะ เพราะว่ารายเดือนเพิ่นก็ให้อยู่แล้วเนาะ ถ้าหากว่าเงินพิเศษมันก็เป็นอีกหนึ่งมุมมองที่เพิ่นมองเราเนาะว่าเราสามารถขยันเฮ็ดได้บ่เนาะ นั่นแหละคือเรื่องราวของคู่ฮักผัวเมียคู่หนึ่งเนาะที่เข้ามาทำงานในประเทศไทย แล้วเจอเหตุการณ์ดีๆเหล่านี้เนาะ ซึ่งบ่าวยอดก็เป็นคนหนึ่งที่แบบว่าได้เห็นแนวทาง ได้เห็นการกระทำของนายจ้างไทยเนาะว่ามันมีลักษณะแบบใด ไปทางแบบใด บ่าวยอดก็จะนำมาเล่าให้พ่อแม่พี่น้องได้รับชมและรับฟังกัน ทุกเรื่องราวเนาะ บ่าวยอดก็นำมาจากชีวิตจริง แต่บางบางสิ่งบางอย่างเนาะ โอ้ คือบ่เอารูปขึ้นแน่ คือบ่เอาภาพขึ้นแน่เนาะ บางบางอย่างเราก็บ่เอาบ่สามารถที่จะเอาขึ้นมาได้เนาะ เพราะว่าเพิ่นเพิ่นเล่าให้เราฟัง ถ้าเราอยากจะนำไปเล่าต่อเนาะ เพิ่นก็บางคนเพิ่นก็บ่อยากให้เอาภาพเพิ่นขึ้นเนาะ หรือว่าบางคนเพิ่นเอาให้เอาขึ้น แล้วก็ให้โชว์ได้เอาวิดีโอมาให้เบิ่งเนาะ เราก็จะเอามาให้เบิ่งเนาะ อันนั้นก็เป็นกรณีส่วนบุคคลเนาะ แต่ว่าเรื่องราวเราก็สามารถนำมาเล่าได้เนาะ ถือว่าเป็นเรื่องราวดีๆของญาติพี่น้องของบ่าวยอดนี่แหละเนาะ ซึ่งว่าบ่าวยอดได้ฟังแล้วก็เออ ถ้าหากว่าบ่าวยอดนะ บ่าวยอดเจอกับบ่าวยอดก็จะดีใจ ถ้าหากว่าในนายจ้างแบบว่าเข้าใจและ take care แบบนี้เนาะ ถือว่ามื้อนี้ผู้ใดเข้ามาเบิ่งแล้วเนาะ ก็อย่าลืมฝากกดแชร์กดไลค์กดติดตามให้ช่องน้ำมนต์ channel เนี่ยเนาะ และก็ฝากไปติดตามช่องแรงงานลาว channel ช่องใหม่ของบ่าวยอดเนาะ สำหรับมื้อนี้สิขอกล่าวคำว่าสำบายดี